วันนี้นะครับพวกเราสามคนนะครับมาบอกทุกๆท่านนะครับขออนุญาตอ่านตามหนังสือนะครับตามที่พวกเราได้ถ่ายทำรายการช่องส่องผีนะครับตอนตำนานผีในโรงเรียนโดยได้ถ่ายทำที่โรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์อำเภอสัมพานจังหวัดนครปฐมนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งในเรื่องราวได้บรรยายว่าโรงเรียนแห่งนี้นะครับมีวิญญาณอยู่เต็มไปหมดและที่สำคัญได้ถ่ายทำที่ห้องทำงานของอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโดยพวกเราเนี่ยนะครับได้กล่าวอ้างว่าได้พบวิญญาณของนายวินัยพัฒนรัตน์นะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนดังกล่าวในสมัยที่พวกเรายังเป็นนักเรียนอยู่เนี่ยนะครับโดยพวกเราได้พูดกล่าวเท็จหมิ่นประมาทล่วงเกินอย่างร้ายแรงต่อดวงวิญญาณของท่านนะครับ อันนี้พวกเราขอแสดงความเสียใจด้วยซึ่งข้อความที่พวกเราได้กล่าวในคลิปดังกล่าวนะครับคุณผู้ชม ทั้งเรื่องพบดวงวิญญาณและสิ่งที่พวกเรากล่าวหมิ่นประมาทไปนั้น พวกเราสามคนมาพร้อมกันแบบนี้เพื่ออยากอยากจะบอกว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นบัดนี้นะครับพวกเรา รวมตัวกันสำนึกผิดครับต่อการกระทำดังกล่าวข้าพเจ้าหรือว่าพวกเรานะครับจึงขออนุญาตขอขมาต่อดวงวิญญาณนะครับของผอ.วินัยพัฒนารัตน์นะครับแล้วก็ขอกราบขออภัยแล้วก็ขอบคุณครอบครัวพัฒนารัตน์นะครับทุกๆท่านที่ ให้เขาเรียกว่าเหมือนให้โอกาสแล้วก็มีความเมตตากับพวกเราแล้วก็ให้พวกเราได้มีโอกาส เรียกว่าขอขมาแล้วก็
ได้คุยกัน
ได้พูดคุยกันสุดท้ายเป็นการปรับความเข้าใจที่ดีนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้ครับเป็นการแก้ไขความผิดของพวกเราจึงเรียนมาเพื่อให้ทุกคนได้ทราบพร้อมๆกันนะครับตามนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ครับ